ช่วงนี้คือจุดที่ผู้ภาวนา เริ่มเห็นว่า ธรรมะไม่แยกจากชีวิตอีกต่อไป ไม่ต้องพยายามรู้หรือบังคับใจให้สงบ ทุกอย่างค่อยๆเป็นไปเองตามธรรมชาติ
ผมรู้สึกว่าใจเบามากขึ้นครับ แต่ก็ยังสงสัยว่า ใจที่อิสระต่างจากใจที่ปล่อยปละยังไง กลัวว่าจะกลายเป็นเฉยเมยต่อทุกอย่าง
เป็นคำถามที่ลึกมากค่ะ เฉยเมยคือใจที่ปิด แต่วางคือใจที่เปิด รับทุกอย่างโดยไม่ยึด เหมือนท้องฟ้าที่เปิดกว้าง เมฆจะมา จะไป ฟ้าก็ยังเป็นฟ้า ไม่ผลัก ไม่ดึง แค่เปิดพื้นที่ให้ธรรมชาติแสดงตัว
งั้นจิตของเราก็เหมือนฟ้านั่นเอง
ใช่ค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตผ่องใสอยู่โดยธรรมชาติ แต่เศร้าหมองเพราะอุปกิเลสที่จรมาภายหลัง จิตเราดีอยู่แล้ว แต่เรามักเข้าไปจัดการจนมันขุ่นเอง บางครั้งเราพยายามทำดีด้วยความอยาก เลยกลายเป็นการบีบคั้น แต่ถ้าเรารู้เท่าทัน เห็นความอยาก เห็นกิเลส มันคลายไปเอง เหมือนน้ำที่ใสขึ้นเมื่อไม่มีใครกวน
การกลับสู่ความธรรมดา แต่ความธรรมดานั้นลึกมากจริง ๆ
ในพระสูตรเรียกสิ่งนี้ว่า ธรรมดาอันประเสริฐ คือจิตที่ไม่ต้องแต่ง ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องบังคับให้ดี เพราะมันดีอยู่แล้วตามธรรมชาติ ครั้งหนึ่ง พระอานนท์ทูลถามว่า ใจที่อยู่กับธรรมชาติเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า คือใจที่เห็นสิ่งทั้งหลายเป็นไปเอง ไม่ใช่ของเรา เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจก็ไม่ถูกดูดเข้าไปในสุข ไม่ผลักทุกข์ ไม่หลงติดความสงบ อยู่กับโลกอย่างเป็นมิตรแม้จะวุ่นวายเพียงใด
ผมเริ่มเข้าใจคำว่า วางอย่างมีชีวิตแล้วครับ ไม่ใช่การหนี แต่คือการอยู่กับมันอย่างธรรมชาติ
ใช่ค่ะ เพราะจิตที่ธรรมดาคือจิตที่เข้าถึงธรรม ไม่ต้องคิด ไม่ต้องปรุง เพียงรู้เท่าทันอย่างเบาๆก็พอ
ฟังแล้วเหมือนเรากำลังกลับบ้านของจิตเลยครับ
ใช่ค่ะ เมื่อใจอยู่กับธรรมชาติได้จริง เราจะเห็นว่าสุข ทุกข์ ความสงบ ความวุ่นวาย ต่างก็เป็นธรรมชาติเดียวกัน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ผ่านไป เราเพียงรู้อย่างอ่อนโยน โดยไม่ต้องเป็นเจ้าของอะไรเลย และนี่คือเส้นทางที่ซีรีส์นี้พาเรามา จากการรู้ตัวแบบพื้นฐาน สู่การเห็นอารมณ์ รูปนาม จนมาถึงหัวใจของผู้ภาวนา คือความธรรมดาอันเป็นประตูสู่ความอิสระของจิต ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ต้องตามหา แต่เป็นสิ่งที่ปรากฏในทุกลมหายใจ เพียงรู้เท่าทันเบาๆ เราก็ได้กลับบ้านแล้ว
หวังว่าคุณผู้ฟังจะนำสิ่งเล็กๆเหล่านี้ไปใช้ได้จริงครับ ธรรมะสวัสดีครับ
ธรรมะสวัสดีค่ะ